ในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัด ได้ยืนหยัดเป็นเสาหลักสำคัญให้กับพี่น้องเกษตรกรมาอย่างยาวนานด้วยพันธกิจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความมั่นคงในอาชีพ แม้จะดำเนินการมาอย่างมั่นคง แต่เช่นเดียวกับทุกองค์กรสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัด ก็มีจุดที่ต้องพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ความเข้มแข็งอย่างแท้จริงในปี 2566 ได้รับการประเมินความเข้มแข็งในระดับชั้น 2 ด้วยคะแนน 72.01 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น จึงได้คัดเลือกสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัดเข้าร่วมโครงการส่งเสริม และพัฒนาสถาบันเกษตรกรกิจกรรมย่อยการสร้างรูปแบบเพื่อเป็นแนวทางสู่การพัฒนาสหกรณ์เข้มแข็งหรือ SCM ระยะที่ 1 ที่ริเริ่มโดยสำนักพัฒนา และถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ซึ่งมอบหมายให้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 14 จังหวัดชัยนาทเป็นผู้ขับเคลื่อนหลัก และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร โครงการ SCM ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัดอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 14 จังหวัดชัยนาทและสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรเป็นพี่เลี้ยง และผู้สนับสนุนหลัก เริ่มต้นจากการที่ศูนย์ 14 เข้ามาช่วยสหกรณ์วิเคราะห์ประเมินความเข้มแข็งอย่างละเอียดทำให้สหกรณ์เห็นภาพชัดเจนถึงจุดแข็ง และจุดที่ต้องเร่งพัฒนาโดยเฉพาะในมิติของความสามารถในการให้บริการสมาชิก ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานสหกรณ์ จากนั้นศูนย์ 14 ก็ได้มาร่วมกับคณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์จัดทำแผนพัฒนาความเข้มแข็งของสหกรณ์แผนนี้ เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทำให้มีความเป็นไปได้ และตอบโจทย์ความต้องการของสหกรณ์อย่างแท้จริงที่สำคัญคือทางศูนย์ 14 มีการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ผลลัพธ์จากการดำเนินงานอย่างจริงจังทำให้สหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัดสามารถก้าวข้ามความท้าทาย และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่น่าภาคภูมิใจ จากผลการประเมินความเข้มแข็งในปี 2567 สหกรณ์ของเราสามารถเลื่อนระดับขึ้นมาเป็นสหกรณ์เข้มแข็งชั้นหนึ่งได้สำเร็จ ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น และความร่วมมือของทุกคนโดยเฉพาะคะแนนในมิติความสามารถในการให้บริการสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด สะท้อนว่าสมาชิกให้ความไว้วางใจ และมีส่วนร่วมกับสหกรณ์มากขึ้นถึง 100% ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุด ผลสำเร็จนี้เกิดจากการที่สหกรณ์ได้รวบรวมข้อมูลสมาชิกอย่างละเอียดวางแผนการให้สินเชื่อที่เหมาะสม และจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เพื่อให้การใช้จ่ายของสมาชิกสหกรณ์ตรงตามวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง และในปี 2568 นี้ โครงการ SCM ระยะที่ 2 ยังได้ขยายแนวทางการพัฒนาสู่ระดับกลุ่มสมาชิก ซึ่งศูนย์ 14 ได้เข้ามาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อถ่ายทอดความรู้ และแนวทางให้แก่กลุ่มสมาชิกโดยตรงทำให้รากฐานของสหกรณ์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เราเชื่อมั่นว่าสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดจำกัดจะยังคงเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป
การทำงานในการขับเคลื่อนองค์กร อันดับแรกก็อยู่ที่ฝ่ายบริหารก่อนเนาะคณะกรรมการแล้วก็ฝ่ายจัดการ เราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนาะเราถือว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นบ้าน เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ อยู่ได้ด้วยสหกรณ์เพราะฉะนั้นที่เราทำงานมาเนี่ยต้องตั้งมั่นในความซื่อสัตย์
ยึดหลักให้อย่างแบบ ให้มาตรฐาน แล้วก็ ทำงานสินเชื่อให้โปร่งใส สุจริต ไม่อยากให้มีเป็นอย่างที่อื่นเขาที่เคยได้ยินมา อยากจะทำอย่างนี้ให้สมาชิก ให้เข้าใจกับเรา ว่าเราก็ทำงานอย่างโปร่งใส ไม่มีอะไร ที่บกพร่อง
ความสำเร็จของสหกรณ์การเกษตร แม่ลาดจำกัด เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าด้วยความร่วมมือการวางแผนที่ดี และการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอย่างศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 14 จังหวัดชัยนาท สหกรณ์จะสามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง และเป็นกลไกสำคัญในการสหกรณ์ต่อไป